ทำอะไรคะลูก หนูทำอะไรคะ ซ่อมเหรอลูก ซ่อมเหรอ หนูซ่อมรถเหรอคะ รถเป็นอะไรคะลูก หืม รถเสีย เป็นอะไรเสียคะ ฮะ มาซ่อมรถ อ๋อ อ๋อ นี้ด้วย น้องมีซ่อมรถค่ะ ผ้า ผ้า อ๋อ ได้ยินเสียงเครื่องซักผ้าเหรอคะลูก ผ้ายังไม่เสร็จค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ อืม หืม ไหนซ่อมยังไงนะ นี่ เสียตรงไหนคะลูก อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้เหรอ อืม ไม่ ไม่ ทำไม เอ๋ย เก่งจังเลย ซ่อมรถก็เป็นด้วย
เขาทำสวนยังไม่เสร็จเขาทำประตูนะยังไม่เสร็จ วันไหนเขามาเขาโทรเขาบอกสิก่อนเขาจะมาวันไหนมาเขาจะบอกจะได้โทรไปบอกใหม่ อันนี้โควิดเขาปิดมันจะได้มาไหมนี่ ไม่ใช่เขาปิดหรอก
อ๋อ ซ่อม ซ่อม นี่ไงลูกอยู่ตรงนั้นไง ข้างหลังหนูน่ะ อ๋อ มันร่วง โอเค พ่อขอโทษลูก พ่อไม่รู้ มันร่วงหล่น
ไหน
อ๋อ อ่ะ พ่อช่วยไหมคะ ให้พ่อช่วยไหมคะ
ได้
อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะ พ่อช่วยไหน ตรงไหน ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้พ่อช่วย ตรงนี้ละ อ่ะ ตรงนั้นด้วย อ่ะ
เขามาถามบอกจะไป
อ๋อ
ได้
ไม่ได้ อ่ะ พ่อช่วย พ่อช่วย อ่ะ มาดู หนูดู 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 อ่ะ ตรงนี้นะ อ่ะ อึ๊บ เอ้ย ได้แล้ว ช่างตัวน้อย ซ่อมรถเอง แล้วตรงนี้อะไรคะลูก ตรงนี้อะไรคะ ที่หนูนั่งทับอยู่อะ อะไรคะลูก หืม หมุนนะ <laughs> ใช่เหรอคะลูก หืม
แล้วถามบอกว่าไม่มา
ใช่เหรอคะ เอาไว้ทำอะไรคะลูก อันนั้นคืออะไรคะ
มาแล้วก็มาด้วยนั่นแหละตอนที่เขาไปรับอะ ตอนนี้เขาไปรับยายอ่ะ
อืม
เขาไปรับยายถึงบ้านแล้วเขา
อ่าเสร็จแล้วเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้ว ฮะ
เขาบอกว่า
ไหน
เขาถาม
แล้วขี่ได้หรือยังลูก
ได้
ได้แล้วน้องมินขี่เป็นไหมคะ
สงสัยคนนึกว่ายาย
แล้วหนูขี่เป็นไหมลูก
ยายไม่ได้มามั้งนึกว่ายายจะอยู่อย่างนี้นะโห
ไหนไหนอ่ะพ่อช่วยพ่อช่วย
นึกว่าอาปุ้มจะให้ไปเออ
อึ๊บอึ๊บโอเค
เออ
อืมยานยานยานใคร
คิดว่ายายอยู่อาปุ้มถาม ถามเออเขามาเขาว่านั่นมาอาปุ้มว่าเอาอย่างนี้นะ
ยานยาน
ทีนี้ก็พอเขาไปรับก็ยายจะขึ้น
โอ้ยเก่งจังเลยโอ้ยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน จุ๊บด้วย เอ้าเอ้ยเก่งมากน้อง